หนึ่งชีวิต หนึ่งจิตใจที่ก้าวไป คนเราที่เกิดมานั้น มันมีความทุกข์มากมายก่ายกองนัก ทุกข์เกี่ยวกับเรื่องการเกิด ทุกข์กับเรื่องการแก่ ทุกข์กับเรื่องการตาย ดังชีวิตของพวกเราที่เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย ได้มาบวชในพุทธศาสนา มาบวชแล้วจะกี่พรรษาก็แล้วแต่ละ มาบวชแล้ว ได้ระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ได้มากราบ มาไหว้มาปฏิบัติธรรมอย่างนี้ ในจิตใจส่วนหนึ่งก็บอกว่า บวชมาแล้วนึกอยู่ในใจ ขอถวายอกในพระพุทธศาสนา อยู่ไปอย่างนี้ เพื่อให้เป็นร่มโพล่มไทร ให้ญาติโยมได้กราบได้ไหว้ วันดีคืนดี ได้รู้ว่า อาจารย์จรัญอนังคโน เป็นประธานธุดงควัตร พาท่านทั้งหลายไปนั่นไปนี่พาญาติโยมไปปฏิบัติธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ ก็มาขอปรนนาตัวเป็นศิษย์ จะไปเดินกับท่าน ในใจก็คิดว่า เหล่านั้นจะเดินไหวหรือเปล่าเนาะ ก็อธิษฐานตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่อยู่ที่วัด ตั้งแต่เข้ามาฝากตัวเป็นศิษย์ กับอาจารย์ที่บอกว่า ผมขอปรนนาตัวเป็นศิษย์ ขอเดินกับท่านไป อาจารย์จรัญก็ไม่ได้ว่าอะไรก็บอกว่าก็ดีสิ ตั้งใจนะลูกนะ ท่านเปรียบเสมือนเรานั้นเป็นลูก ท่านไม่ได้คิดอะไร อย่างนั้นได้พาท่านไปเดินธุดงค์ จะได้ขนาดไหนก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาท่านว่าอย่างนั้น พอไปเดินวันแรกๆ